เรียนคะเอาละค่ะมาพบกับวิชาเทคโนโลยีกับครูโบค่ะลูกในวันนี้นะคะเรามาในหัวข้อเรื่องของการนำเสนอข้อมูลค่ะ สำหรับน้องๆป.3 นะคะเข้ามาศึกษา จากช่อง YouTube นี้ได้เลยนะคะ นี่คือหน้าตาหนังสือนะลูกนะคุณครูเอามาจากเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณเล่มนี้เช่นเดิมค่ะ จากงานที่เราศึกษากันไปแล้วในหัวข้อเรื่องข้อมูลและการรวบรวมข้อมูลใช่ไหมคะใน2คาบที่แล้วนะลูกนะในหัวข้อใหญ่เรื่องของการใช้ซอฟต์แวร์นำเสนอข้อมูล วันนี้คุณครูจะนำเสนอในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลค่ะ เอาละค่ะ การนำเสนอข้อมูลนะลูกนะ เป็นการที่เรา นำข้อมูลที่รวบรวมได้หรือสารสนเทศที่ได้จากการ ที่ได้นะคะไม่ใช่ที่ได้จากการที่ได้นะคะไม่ว่าข้อมูลนั้นเราประมวลผลมาแล้วใช่ไหมคะจนกลายเป็นสารสนเทศน้องๆจำคำว่าข้อมูลคืออะไรได้ไหมคะ นะลูกนะเอาข้อมูลที่ประมวลผลได้แล้วนะคะนำมา นำเสนอได้หลายรูปแบบตามความเหมาะสมนะคะตามความเหมาะสมนั่นคือตามที่เราสามารถนำเสนอได้การนำเสนอข้อมูลอาจจะเป็นการบอกเล่า นะคะการบอกเล่าคืออะไรคะลูก ใช่แล้วค่ะนะคะการบอกเล่าก็คือการพูดบอกปากเปล่าเนี่ยค่ะ สื่อสารกันด้วยคำพูดเนาะ หรือน้องๆอาจจะสร้างแผนภูมิรูปภาพขึ้นมาแล้วก็ทำเอกสารรายงานนะคะ จัดทำเป็นป้ายประกาศก็ได้นะคะ น้องๆดูในรูปภาพนี้ที่เด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังที่จะพูดคุยกับคุณพ่อนะคะ ในเรื่องของมะม่วง ทั้งหมดมี60ลูกใช่ไหมคะ ลองดูนะ เด็กคนนี้บอกว่าพ่อครับมีมะม่วงทั้งหมด60ลูก อยู่ในตะกร้าทั้ง5นี้ นะคะ มีอยู่5ตะกร้า นะคะ มีอยู่ทั้งหมด60ลูก นะคะ60ลูกนี้อยู่ใน5ตะกร้าเฉลี่ยแล้วตะกร้าละกี่ลูกคะ คิดค่ะติ๊กตอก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  คำตอบคือเท่าไหร่คะ12ผลค่ะลูก12 5 60ใช่ไหมคะเฉลี่ยแล้วเราได้ข้อมูลคือมีมะม่วงอยู่5ตะกร้าตะกร้าละ12ผลรวมแล้วเป็น60ผลอ๋อจริงเหรอคุณพ่อก็เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นการนำเสนอในหัวข้อของมะม่วงเป็นการบอกเล่าใช่ไหมคะ ทีนี้ดูค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้ทำไงคะก็เขียนรายละเอียดทั้งหมดแล้วก็ยื่นให้กับคุณพ่อ ใช่ไหมคะเป็นการสื่อด้วยการที่เราจะจดเป็นกระดาษ นะคะให้กับคุณพ่อ ก็ได้ นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูตัวอย่างการสำรวจร้านอาหารในโรงเรียนนะคะน้องๆดูเด็กผู้หญิงคนนี้ น้องๆดูค่ะ เขาเดินเข้าไปที่โรงอาหาร นะคะ นักเรียนอาจจะกำหนดเป็นหัวข้อจำนวนร้าน หรือประเภทของอาหารที่ขาย จากการสำรวจพบว่า ร้านอาหารในโรงเรียนมีจำนวน4ร้านใช่ไหมคะ ถ้าเราจะจำแนกประเภท ของร้านเราจะพบว่าไงคะมีร้านอะไรอยู่บ้างคะ มาดูกันมีร้านอะไรอยู่บ้างเอ่ยนี่ไง1คือร้านอะไรคะ แมวนางกวักเหรอคะไม่ใช่ <laughs> มีอะไรคะมีร้านข้าว2ร้าน นะคะร้านผลไม้เห็นไหมคะ1ร้านและก็ร้านน้ำ1ร้านนะคะ เราก็เป็นไงคะสามารถที่จะจำแนกประเภทของร้านออกเป็น2ร้านถูกไหมคะ2ร้านคือข้าว1ร้านคือน้ำ1ร้านคือผลไม้ เอาละค่ะตัวอย่างนี้ เป็นการสำรวจร้านอาหารต่อนะ เมื่อนักเรียนนำเสนอข้อมูลนะคะ เราอาจจะทำเป็นป้ายประกาศก็ได้ค่ะในลักษณะของเอกสารเห็นไหมคะ ข้อความนะคะป้ายประกาศอาจจะมีภาพประกอบด้วยก็ได้ ใครที่ทำภาพเก่งๆนะคะเราจะอาจใช้สื่อ คอมพิวเตอร์ช่วยอาจจะพิมพ์ใช่ไหมคะออกมาเป็นตัวหนังสือแค่นี้ก็เข้าใจ แต่ถ้าใครมีความ สามารถที่จะ ใส่ รูปภาพเป็นกราฟิกตรงนี้เห็นไหมคะ สื่อด้วยรูปภาพว่าร้านอาหารนี่นะมีร้านข้าวนะคะใช่ไหมคะมีรูปภาพอย่างนี้ใช่ไหมคะ ว่ามีร้านอาหารอยู่2ร้านเห็นไหมคะเราสื่อด้วยจานข้าวน่ากินนะและเราสื่อด้วยแก้วน้ำเป็นน้ำมะม่วงปั่น น้ำส้มปั่น <laughs> นะคะเป็นร้านน้ำปั่นหนึ่งแล้วก็เป็นน้ำขายผลไม้หนึ่งอย่างนี้ก็ได้ ใช่ไหมคะ นี่คือการทำป้ายประกาศติดนะคะการนำเสนอข้อมูลด้วยป้ายประกาศจะมีที่มีภาพประกอบทำให้ผู้อ่านเข้าใจข้อมูลได้อย่างรวดเร็วเพราะภาพประกอบจะช่วยสื่อความหมายของข้อมูลต่างๆได้อย่างชัดเจนค่ะลูกนะคะ ทีนี้น้องๆดูนะ ตรงนี้จะเป็นการรวบรวมข้อมูลนะคะซึ่งคุณครูก็ได้สอนไปในออนไลน์แล้วน้องๆลองสำรวจสิคะนะลูกนะ ลองสำรวจแบ่งเป็นร้านอาหารใช่ไหมคะอันนี้เราสำรวจไปแล้วนะคะเราลองมาแบ่งข้อที่2สำรวจข้อมูลน้ำหนักของเพื่อนในห้องเรียนสัก10คนสิอย่างที่คุณครูเคยทำใน ห้องเรียนออนไลน์แล้วใช่ไหมคะสุ่มมา10คนแล้วหาค่าเฉลี่ย10คนนั้นเอามาบวกกันนะคะมีน้ำหนักเท่าไหร่20 23 24เอาทุกคนมารวมกันนะคะแล้วก็หารด้วยจำนวน10นะคะอันนี้คือข้อมูลเฉลี่ยนะคะ ลองทำดูนะและจากการรวบรวมทั้งหมดน้องๆจะนำเสนอข้อมูลนี้อย่างไร นะคะ อาจจะเขียนออกมาในกระดาษง่ายๆก็ได้หรือจะบอกเล่าว่าห้องเรียนเราเนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่น้ำหนักที่เท่าไหร่ใช่ไหมคะว่าน้ำหนักของนักเรียนที่จะนำเสนอข้อมูลในห้องเราชั้นเรียนเรามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นแบบไม่เป็นแบบฝึกหัดที่ให้ฝึกทำกันในห้องเรียนออนไลน์นะคะ นะลูกนะแค่ฝึกทำนะคะไม่ต้องลงสมุดค่ะนะในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลวันนี้ไม่มีอะไรมากมายค่ะลูกนะคะ ให้น้องๆเรียนรู้ว่าเมื่อน้องๆได้ข้อมูลมาแล้วและน้องๆจะทำการนำเสนอนะคะสามารถใช้วิธีการอะไรได้บ้างใช่ไหมลูกนะคะป้ายประกาศเอกสารข้อความหรือที่มีภาพประกอบก็ได้นะคะให้มันรู้ความหมายของข้อมูลนั้นที่เรา คัดสรรมาเป็นอย่างดีได้อย่างชัดเจนเลยนะคะลูกนะโอเคการนำเสนอข้อมูลวันนี้มีเพียงแค่นี้ค่ะ จบแล้วนะลูกนะเพื่อป้องกันโควิด -19 น้องควรเว้นระยะห่างนะคะและกลับมาพบกันใหม่ในวิชาเทคโนโลยีในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ